สวัสดีค่ะทุกคนมารีวิวกล่องกันนะคะ หนักมากค่ะกล่องบุบบุบบี้บี้ ค่ะ มาดูนะคะรีวิวของในกล่องกันค่ะ มาแบบหนักๆ อ๋อ ไม่มีอะไร มีอยู่ชิ้นเดียวทั้งกล่องแต่หนัก ชิ้นเดียวหมายถึงถุงค่ะ นะในกล่องไม่มีอะไรแล้ว ตูดเปิดอีก เดี๋ยวสำรวจกล่องก่อน สำรวจถุงก่อน สำรวจชื่อรายชื่อก่อน ไม่มีอะไรคุยได้นะคะ เป็นเหรียญ25 สตางค์ เป็นเหรียญ25 สตางค์ เหรียญอลูนะคะ อลูหมายถึงทองเหลืองอะค่ะนะคะถ้าเข้ามาเป็นถุงนี้นะคะ เราจะเก็บไว้เป็นถุง เราก็ไม่ต้องแกะดู ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดเชือกนะคะ ไม่ต้องตัดได้ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นเป็นทองเหลืองค่ะ เหรียญ25 สตางค์ทองเหลืองนะคะ ค่ะ25 สตางค์ทองเหลืองผ่านใช้เนี่ยสามารถดึงออกได้เลยนะคะเนี่ย25 สตางค์ทองเหลืองผ่านใช้คละพศค่ะ เพราะเขาเป็นเหรียญผ่านใช้นะคะ เขาจะคละพศค่ะ25 สตางค์ผ่านใช้คละพศ เหมาะที่จะสำหรับคนที่ นำไปคัดพศอะค่ะ ไปคัดแยก เก็บพศ ค่ะ ที่ตามที่ป้านาเคยเมื่อก่อนนะคะป้านาเคยเอามาคัดเหมือนกันนะคะป้านาเคยเอามาคัดแยก30นะมีแน่นอนนะคะ แต่42กับ44นี่ยังไม่เคยปรากฏเจอค่ะ เจอ เหรียญพศหายากนะคะ ยากสุดก็คือ30เนี่ยค่ะ ทองเหลือง หายากสุดก็คือปี30นะคะ แต่ก็น่าลุ้นน่ะ เพราะว่า ก็มีโอกาส อันนี้อะไรเนี่ย40ค่ะ เนี่ยค่ะ มองเห็นพศอยู่นะคะ40ค่ะ ก็มีโอกาสนะ เราถ้า เยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คัดได้ แล้วก็มีโอกาส เลือก เอาไปคัดหาพศอะไรนะ42กับ44แต่เท่าที่ป้านาเคยคัดมาไม่เคยเจอค่ะ ไม่เคยเจอนะคะ42กับ44ยังเจอก็30ค่ะ30เจอ30นี่ก็โอเคละ30เจอ ในกระสอบเนี้ยป้านาเคยเจอ30อยู่โดยประมาณนะคะ กระสอบละ เกือบ20เหรียญนะคะ10กว่าถึง คือ10เหรียญขึ้นไปที่เจอนะคะ ส่วนมากเลยที่เจอเลย10เหรียญขึ้นไปค่ะ10ถึง20เหรียญ15ค่ะโดยประมาณ ก็ถือว่าคุ้มค่ะ เพราะเหรียญ ซื้อขายกันผ่านใช้ก็เหรียญประมาณ50บาทโดยประมาณนะคะ50บาท25สตางค์ปี30ค่ะ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ25บาท กระสอบนี้นะคะ 4,000 เหรียญค่ะ100 บาทนี่คือ 4,000 เหรียญไอ้ 1,000 บาท 1,000 บาทคือ 4,000 เหรียญใน 4,000 เหรียญนะถ้าเราเจอ 30สัก15 เหรียญเอาตี10 เหรียญพอก็คุ้มแล้วค่ะ10 เหรียญเพราะปีอื่นๆก็มีส่วนต่างมีราคาต่างแล้วค่ะอย่าง38นะคะตัวต่อไปจาก30นะคะตัวติดผลิตน้อยจริงๆอะนะคะจะมี42กับ44นะคะต่อจาก42 44ก็คือ30ค่ะ30น่ะมีแน่นอนแต่42กับ44นี่ไม่เคยปรากฏเจอค่ะ30เจอ ค่ะต่อจาก30ก็จะเป็น38ที่มีราคานะคะเก็บ3ปีนี้ก็เก็บ2ปีนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ2 30แล้วก็38คุ้มแล้วค่ะ เพราะราคาเกินหน้าเหรียญแล้วส่วนที่เหลือก็กำไรละค่ะแล้วเหรียญเราก็ยังเหลือเต็มๆยังได้เต็มๆแต่ไม่ค่อยมีมาค่ะไม่ค่อยได้นะคะเหรียญไม่ค่อยได้หมายถึงอลูอะค่ะอลูที่เป็นกระสอบแบบนี้ค่ะไม่ค่อยจะเจอนะคะน้อยแต่ส่วนมากที่เจอตามบ้านที่คนเอามาขาย ชาวบ้านที่นำมาขายนั่นน่ะคือเขาคัดกันแล้วเขารู้แล้วว่าพศไหนตัวติดตัวพศไหนหายากอันนั้นน่ะเขาคัดกันแล้วโอกาสเจอน่ะไม่มีนะคะแต่ถ้าอย่างเงี้ย โอกาสเจอมีส่วนมากจะเป็นเหรียญมาจากวัดค่ะเหรียญจากวัดที่เหรียญเยอะๆนะคะเหรียญที่ คนนำมาทำบุญ เมื่อก่อนน่ะคนจะเข้าใจว่าเหรียญทองเหลืองเนี่ยคือหล่อพระได้นะคะคนแก่คนโบราณเขาจึงนำเหรียญทองเหลืองมาถวายวัดเพื่อที่จะทำการหล่อพระแต่จริงๆแล้วทางโรงหล่อนะคะทางช่างหล่อเขาไม่เอาเหรียญเทใส่ แม่พิมพ์หล่อนะคะเขาไม่เทค่ะเขาไม่เท
ต้องเอาจานมาให้ นี่มันกินต่างที่
เขาไม่เทในเตาหล่อนะคะ
ที่เดิม ไม่ต้องจาน
ด้วยความที่
ไม่ได้จัดจานมัน
เนื้อโลหะแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะ
ไปข้างนอก ให้มันกินมันกินใหญ่เลย
คือไม่ใช่อะค่ะ ใช้ไม่ได้ในการหล่อ
แต่ไม่พอคิดว่า
ค่ะ และเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญสตางค์เป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่มีรูปในหลวงนะคะช่างหล่อนี่เขาไม่เอาเข้าเตา
อาหารพอมาทูน่ามันจะอร่อยกว่า แต่กินข้าวนอกบ้าน
ค่ะ ก็ทางวัดนะคะจึงเหลือเก็บเยอะมากนะคะจะมีทุกวัดเลยค่ะทุกวัดจริงๆค่ะไปหาได้นะคะป้านาถแนะนำให้วัดที่ท่านไปทำบุญใกล้ๆก็ได้นะคะป้านาถเคยแลกมานะคะที่วัดที่ป้านาถแลกประจำอะค่ะ เขาจริงๆป้านาถไม่ได้แลกเขาด้วยนะเขาให้ป้านาถไปเอามาแลกกระสาบเพราะว่าเขาบอกว่าเอาไปแลกเซเว่นแล้วเซเว่นไม่เอาเพราะว่าเหรียญจะดำ แล้วส่วนมากเหรียญที่วัดจะโดนน้ำมันโดนเทียน โดน จะมีเทียนมีน้ำมันแล้วก็มีทองค่ะติดส่วนมากพอเลอะน้ำมันแล้วก็เหรียญเขาก็จะดำโดนน้ำโดนอะไรก็จะดำค่ะเขาก็ให้ฝากป้านาถให้มาแลกกลมป้านาถก็มานั่งคัดก่อนคือนับแล้วจ่ายเงินเขาเกินไปอยู่แล้วล่ะค่ะทำบุญด้วยกลับมาก็มาคัดแยกค่ะ บางครั้งนะคะป้านาถเจอ30แบบเยอะมากน่าจะเป็น ไปทั้งถุงอะไรประมาณนี้น่าจะคนที่ยกไปทั้งถุงอะค่ะ25 ตังค์30นะคะและ50 ตังค์30ป้านาก็เคยเจอนะคะป้านาเจอเองนะคะจากการคัด เหรียญวัดเนี่ยค่ะเคยเจอเองนะคะ50 สตางค์30เจอเองถึง2เหรียญค่ะเรื่องจริงเจอจริงๆเป็นอะไรที่มีความสุขมากนะคะถ้าเราเจอแบบนี้นะคะเราจะมีความสุข ค่ะ ถ้าพูดถึงถ้าหาซื้อนะคะถ้าเราซื้อมันจะไม่มีความสุขเหมือนกับเราที่เราคัดเองได้เราหาเองได้พอเราเจอเองอะนะคะเราจะ ใจจะฟูมากจะมีความสุขพูดอยู่นั่นแหละเนี่ยค่ะป้านาก็พูดไม่จบ นะคะเจอนานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะแต่ป้านาก็ยังถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ ยังเล่าได้อยู่นะคะยังพูดได้อยู่ค่ะ ช่องทางติดต่อป้านาถนะคะโอเคพูดละช่องทางติดต่อป้านาถนะคะคนที่ต้องการจะซื้อหรือจะขายของให้ป้านาถนะคะติดต่อป้านาถโดยตรงที่ LINE นะคะ LINE แอดไลน์เพิ่มเพื่อนค่ะลิงก์ LINE จะอยู่ใต้ คลิปวิดีโอทุกคลิปส่วนมากเลยนะคะป้านาถจะปักลิงก์ LINE ไว้นะคะกดที่ลิงก์เลยนะคะ LINE จะขึ้นค่ะขึ้น LINE นะคะติดต่อป้านาถมาค่ะแล้ว ทักป้านาถมานะคะจะซื้อจะขายอะไรก็ทักกันใน LINE คุยกันใน LINE จบค่ะนะคะอย่าโทรแล้วจะคุยกันไม่จบอะค่ะโทรแล้ว วางสายก็จะลืมนะคะก็จะไม่ได้เรื่องถ้าพิมพ์ไลน์นะคะข้อความก็จะยังอยู่ในไลน์ตลอดเราจะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะบางทีป้านาถก็จะตอบไลน์ช้าค่ะปัญหาอยู่ตรงที่ว่าตอบช้านะคะก็ไม่เป็นไรเนาะรอหน่อยนะคะจะช้าช้าแต่ชัวร์เนาะ ค่ะ สำหรับ ท่านที่อยู่ใกล้นะคะก็ทักไลน์มาป้านาถขออนุญาตลบไลน์ที่ไม่เคลื่อนไหวนะคะไลน์ที่อยู่นิ่งๆไม่ถามไม่หือไม่อืออะไรเงี้ยนะคะนานๆนะคะป้านาถขออนุญาตลบค่ะเพราะเผื่อ กลัวจะเต็มเดี๋ยวท่านที่จะทักมาเดี๋ยวจะเข้าเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะคะกลัวเดี๋ยวกลัวเต็มค่ะนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อ้ออีกไม่จบ มาหาป้านาถได้ที่ตลาดไทยนะคะตลาดไทยโซนคลองถมวันอังคารและวันพฤหัสนะคะท่านที่อยู่ใกล้ค่ะค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ